ถ้าวันนี้เราจำเป็นต้องพูดถึงหนี้สิน เราบอกกับจิตเราได้ไหมคะว่าเราจำเป็นต้องพูดหรืออธิบาย มันจะเกิดการดึงดูดไหมคะครูสำหรับท่านที่ยังมีความท้าทายทางด้านการเงิน ยังมีภาระหนี้สิน และจำเป็นจะต้องพูดถึงหนี้สินนั้นบ้างเพื่ออธิบายให้คนรอบข้างเข้าใจ แล้วการที่เราอธิบายเนี่ยจะเกิดเป็นการดึงดูดหรือไม่ เดี๋ยวครูมาตอบคำถามนี้ให้นะคะสำหรับกฎแรงดึงดูดเนี่ยคำพูด แต่ละคำแต่ละประโยคมีพลังอยู่ในตัวคำพูดไม่ได้อยู่ดีๆพูดมาเลย แต่คำพูดมาจากกระบวนการคิด ซึ่งในความคิดมีหลายสิ่งหลายอย่างซับซ้อนมากจึงเกิดมาเป็นความคิดนั้นๆ ความคิดเกิดขึ้นจากสมอง สมองอยู่ที่จักระที่เจ็ดก็คืออยู่ตรงนี้ตรงนี้ ทุกๆความคิดของเรามีสัญญาณอยู่ในตัว ถูกส่งไปยังเวิ้งของจักรวาล ท้ายที่สุดแล้วก็จะเกิดเป็นการดึงดูดด้วยกฎแห่งการสะท้อน เรากำลังอยู่ในโลกที่มีกฎแห่งการสะท้อน เพราะฉะนั้นในท่านที่มีภาระหนี้สิน หรือมีเรื่องราวลบๆ ครูแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงในการพูดถึงเรื่องราวลบๆ เหตุการณ์ลบๆ หรือแม้แต่ภาระหนี้สิน ครูแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงจะดีที่สุด แต่ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องพูดออกมาบ้าง เพื่ออธิบายให้คนรอบข้างเข้าใจ ครูขอแนะนำแบบเชิงลึกให้ เราสามารถที่จะพูดอธิบายได้ แต่ให้จับอารมณ์ความรู้สึกของเรา รักษาห้วงอารมณ์นั้นให้ไม่ดิ่งลึก ณ ตอนที่เราเล่าเรื่องลบๆ ให้จับอารมณ์ของตัวเอง เราจะรู้ว่าอารมณ์ลบเริ่มมา แล้วจะพาเราดิ่งดิ่งดิ่ง แล้วเราก็พูดอย่างออกรสออกชาติ พร้อมกันนั้นก็ยิ่งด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 ิ่งลึกลงไป เพราะฉะนั้นในท่านที่จำเป็นจะต้องอธิบายออกมาบ้าง ให้อธิบายออกมาโดยยังรู้เท่าทันต่อความคิดของตัวเอง รู้เท่าทันต่อสภาวะอารมณ์ของตัวเอง ถ้าจะดิ่งก็ดึงขึ้นมา ถ้าจะดิ่งก็ดึงขึ้นมา ให้อยู่ในระดับปกติของเรา แค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเป็นไปได้ครูยังแนะนำว่าไม่ควรที่จะพูดถึง แต่ถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะใช้วิธีการนี้ก็คือรู้เท่าทันต่อความคิด ในความเป็นจริงในโลกมายา มันก็เลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่จะแบบต้องเล่าให้ฟังบ้าง ต้องพูดกันบ้างอะไรเงี้ย เพราะถ้าไม่พูดเลยอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เข้าใจ ก็จะเข้าใจไม่ตรงกัน ถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะพูดได้ แต่ต้องรู้เท่าทันต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง พยายามไม่ดิ่งลึกไปกับเรื่องนั้นๆ เมื่อพูดเสร็จให้จบอารมณ์ไว้ที่ตรงนั้น ออกมาอยู่กับเป้าหมายของตัวเองเพื่อดึงตัวเองขึ้นมาไม่ให้ดิ่งไปกับเรื่องนั้นๆ เมื่อเราพูดจบไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ให้สังเกตดูเราจะมีอารมณ์ร่วมต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขหรือเรื่องที่ไม่สุขอารมณ์จะต่อเนื่องหลังจากที่เราพูดจบแล้ว หลังจากพูดเรื่องลบๆจบแล้ว ให้ดึงตัวเองมายังเป้าหมาย เพื่อเบนพลังงานให้ไปในด้านบวก เพราะถ้าไม่เบนเรื่องลบๆนั้นจะยังคงมีอิทธิพลกับเราอยู่ เขาจะพาเราดิ่งลึกลงเบื้องล่าง ในเรื่องลบๆครูจึงแนะนำว่าไม่ควรพูดถึงบ่อยๆ ในบางท่านว่างไม่ได้เลย วันนี้ว่างขอคิดเรื่องนี้หน่อยสิ แล้วก็คิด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 เอง ต่อยอดเอง ทุกฟรีเอง เห็นไหมคะ จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นพูดได้ ถ้าวันนั้นจำเป็นต้องพูด แต่ณตอนที่พูดรู้เท่าทันต่อความคิดของตัวเองนะคะ รู้เท่าทันต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ดึงตัวเองกลับมาอยู่ในสภาวะที่เป็นบวกให้ได้